สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาแชร์ไอเดียนะคะ การตกแต่งหน้าชูครีมและเอแคร์แบบง่ายๆกันนะคะ ในภาพนะคะเราก็ใช้หัวบีบนะคะ ลักษณะแฉกนะคะ ก็ตามความสะดวกของเราได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็บีบครีมนะคะ ด้านบนนะคะ ส่วนตรงกลางครูก็จะใส่ไส้ที่เป็นคัสตาร์ดอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีคัสตาร์ดวานิลากับคัสตาร์ดช็อกนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะ top ด้วยด้านบนด้วยวิปครีมนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยผลไม้สดนะคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามด้วยใบโรสแมรี่นั่นเองนะคะ ส่วนอันนี้ครูก็จะผ่ากลางนะคะ แล้วก็บีบครีมนะคะ แล้วก็จะนำฝอยทองมาแปะๆนะคะ การใส่ไส้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ให้ดูน่าสนใจ น่ารับประทานมากขึ้นนะคะ จากเดิมเราก็จะบีบไส้ตรงไปตรงกลางธรรมดานะคะ แล้วก็มาตกแต่ง เสร็จแล้วค่ะ ก็จะสวยงามตามในภาพนั่นเองนะคะ ส่วนที่เห็นขาวๆก็จะเป็นน้ำตาลโดนัทโรยหรือน้ำตาลไอซิ่งก็ได้นะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูกันด้วยนะคะ แล้วเราจะมาติดตามคลิปหน้านะคะ ว่าครูจะมีเทคนิคและไอเดียนะคะ การตกแต่งขนมในเชิงเบเกอรี่อะไรบ้างนะคะ